ตามรอยวิถีกรุง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามรอยวิถีกรุงครับ วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี คำว่ารัฐธรรมนูญหมายถึง กฎหมายว่าด้วยระเบียบการปกครองประเทศ ซึ่งในวันที่ สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ทรงได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร เพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศให้แก่ประชาชนชาวไทยนั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อประวัติศาสตร์การปกครองของชาติไทยครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ อันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยครับ วันนี้รายการตามรอยวิถีกรุง ขอพาคุณผู้ชมตามรอยไปกับประวัติศาสตร์การปกครองของชาติไทย กับสัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยบนแผ่นดินไทย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และพิพิธภัณฑ์รัฐสภา กับตามรอยวิถีกรุงตอน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามครับ ขอเสนอตอน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม วันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันรัฐธรรมนูญ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการระลึกนึกถึง รัฐธรรมนูญฉบับแรก อันเป็นฉบับถาวร เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทย และยังเป็นเครื่องกำหนดระเบียบแบบแผนของสังคม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ได้ทรงเสด็จออกประทับพระที่นั่ง พุทธาการ จนะสิงหาสน์ ภายใต้นพดล มหาเศวตฉัตร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งได้โปรดเกล้าให้จัดเป็นที่ประชุมรัฐสภา ได้ทรงพระราชปรมาภิไธย ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พระราชทานเป็นกฎหมายสูงสุด เพื่อเป็นหลักการในการปกครองประเทศ จึงได้ถือเป็นวันที่ระลึกสำคัญของชาติ เพื่อระลึกนึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พระราชทานรัฐธรรมนูญ ฉบับแรก อันเป็นฉบับถาวร ให้แก่ปวงชนชาวไทย ซึ่งในวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงมีพระราชดำรัสในวันพระราชทานรัฐธรรมนูญดังนี้ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ และจะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้า อยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรทั่วไป แต่ข้าพเจ้ามิยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใด โดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้น โดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช มาเป็นประชาธิปไตย โดยผู้ที่เปลี่ยนแปลงการปกครองในครั้งนี้ คือคณะราษฎร โดยหลวงประดิษฐ์ธรรมนูญ ปรีดีพนมยงค์ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการนองเลือด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มีการยกเลิกการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช และมอบรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ฉบับแรกของประเทศไทยให้กับประชาชน ที่จริงแล้ว พระองค์ทรงเตรียมที่จะมอบอำนาจของพระองค์ ให้อาณาประชาราษฎร์ก่อนที่จะมีการเรียกร้องเสียงด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม รัฐธรรมนูญไทยทุกฉบับ ต่างก็ยอมรับพระมหากษัตริย์ ว่าทรงดำรงตำแหน่งเป็นประมุขของประเทศ ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก และทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ อำนาจอธิปไตยของพระองค์มาจากปวงชนชาวไทย และพระองค์ทรงใช้อำนาจสามทางคือ อำนาจนิติบัญญัติโดยผ่านรัฐสภา อำนาจบริหารโดยผ่านคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการโดยผ่านศาลยุติธรรม อำนาจนิติบัญญัติเป็นอำนาจในการบัญญัติกฎหมายต่างๆ ซึ่งประชาชนเป็นผู้เลือก ผู้แทนของตนเข้าไปเป็นตัวแทนในรัฐสภา ซึ่งเป็นสภาที่มีหน้าที่บัญญัติออกกฎหมายต่างๆ ซึ่งผู้แทนนี้คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อำนาจบริหารเป็นอำนาจในการบริหารประเทศ ฝ่ายบริหารซึ่งได้แก่ คณะรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญกำหนด เพื่อวางแผนในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ที่ทำเนียบรัฐบาล อำนาจตุลาการ ฝ่ายตุลาการทำหน้าที่ตีความหมายและตัดสินคดีความทั้งทางแพ่งและอาญาด้วยความยุติธรรม อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงยุติธรรม สาเหตุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในการปกครองครั้งนั้น เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ผลอันนี้ได้กระทบมาถึงไทยด้วย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงแก้ไขเศรษฐกิจ โดยปลดข้าราชการออก ซึ่งนำพาความไม่พอใจแก่หมู่ข้าราชการ อิทธิพลจากตะวันตก เกี่ยวกับอุดมการณ์ทางการเมือง ทำให้กลุ่มคนหนุ่มต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน รัฐบาลจึงต้องออกกฎหมาย เก็บภาษี อาทิ ภาษีโรงเรือน ภาษีที่ดินจากราษฎร จากสาเหตุดังกล่าวข้างต้น ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ข้าราชการ ทหาร และราษฎรทั่วไป จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยมีการปฏิวัติ มีคณะผู้รักษาการพระนครฝ่ายทหาร ซึ่งประกอบด้วยพันเอกพระยาพหลยุหเสนา พันเอกพระยาทรงสุรเดช และพันเอกพระยาฤทธิอาคเนย์ เป็นผู้บริหารประเทศ ถึงแม้ว่าการปฏิวัติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จะนำมาซึ่งการสิ้นสุดของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อันเป็นระบบเก่าแก่มาหลายศตวรรษก็ตาม ความเคารพเลื่อมใส และความศรัทธาของชาวไทยที่มีต่อพระองค์พระมหากษัตริย์ ก็ไม่มีวันเสื่อมคลายด้วยการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ที่เห็นได้ชัดก็คือ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย มีให้เห็นอยู่ทั่วราชอาณาจักร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว เรียกว่าพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญ การปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญการปกครองฉบับนี้ ได้แก่การที่กำหนดว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรืออำนาจอธิปไตย เป็นของราษฎรทั้งหลาย การใช้อำนาจสูงสุดก็มีให้บุคคล คณะบุคคลที่เป็นผู้แทนอำนาจราษฎรดังนี้ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง สภาผู้แทนราษฎร สาม กรรมการราษฎร สี่ ศาล ลักษณะการปกครอง แม้จะเปลี่ยนระบบการปกครองมาเป็นประชาธิปไตย ก็ถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ เป็นสถาบันที่ถาวร และมีการสืบราชสมบัติต่อไปในราชวงศ์ การปฏิบัติราชการต่างๆ จะต้องมีกรรมการราษฎรผู้หนึ่ง เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ โดยได้รับความยินยอมจากคณะกรรมการราษฎร จึงจะใช้ได้ สถาบันที่เกิดใหม่คือ สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีอำนาจทางนิติบัญญัติออกกฎหมายต่างๆ ซึ่งเมื่อพระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้แล้ว จึงจะมีผลบังคับได้ เหตุนี้ในระยะแรกของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สภาผู้แทนจึงเป็นสถาบันที่มีอำนาจสูงสุดในทางการเมือง ส่วนการใช้อำนาจตุลาการยังคงให้ศาลยุติธรรมที่มีอยู่แล้ว พิจารณาพิพากษาคดีให้เป็นไปตามกฎหมาย ตามเดิม ก่อนหน้าประเทศไทยมีการปกครองแบบระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทาน รัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร ซึ่งมีหลักการต่างกับฉบับแรก ในวาระสำคัญหลายประการ อาทิ ได้เปลี่ยนระบอบการปกครอง เป็นการปกครองแบบรัฐสภา ทั้งนี้เนื่องจากรัฐธรรมนูญ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้บัญญัติในพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นประมุขไม่ต้องรับผิดชอบทางการเมือง เป็นผู้ใช้อำนาจทางคณะรัฐมนตรี ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งให้บริหารราชการแผ่นดิน แต่คณะรัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดิน ต่อสภาผู้แทนรัฐสภา ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มิได้ใช้แต่เพียงอำนาจนิติบัญญัติเท่านั้น แต่มีอำนาจที่จะควบคุมคณะรัฐมนตรีในการบริหารแผ่นดินด้วย อย่างไรก็ตาม คณะรัฐมนตรีรวมทั้งพระมหากษัตริย์ ซึ่งประกอบกันเป็นรัฐบาล มีอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนได้ หากเห็นว่าดำเนินการไปในทางที่จะเป็นภัย หรือเสื่อมเสียผลประโยชน์สำคัญของรัฐที่มีผลกับการถอดถอนสมาชิกสภาที่ได้รับการเลือกตั้งมา เพื่อให้ราษฎรเลือกตั้งใหม่ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ นั้นได้บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรง อยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดสิทธิมิได้ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ เป็นเครื่องกำหนดระเบียบแบบแผนของสังคม เพื่อเป็นการระลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรก อันเป็นฉบับถาวร และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย ทางราชการจึงกำหนดวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันรัฐธรรมนูญ นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาถึงปัจจุบัน รัฐธรรมนูญมีทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบห้า ฉบับ แต่ถ้านับฉบับที่สำคัญจะมีเพียง สิบแปด ฉบับดังนี้ ฉบับที่หนึ่ง รัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยยี่สิบเจ็ด ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมอายุประกาศแล้ว และบังคับใช้ ห้า เดือน สิบสาม วัน ฉบับที่สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สิบสาม ปี ห้า เดือน ฉบับที่สาม รัฐธรรมนูญฉบับราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมอายุการประกาศและการบังคับใช้ หนึ่ง ปี ห้า เดือน ยี่สิบแปด วัน ฉบับที่สี่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมอายุการประกาศใช้ หนึ่ง ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน ห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สอง ปี แปด เดือน หก วัน ฉบับที่หก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ประกาศและบังคับใช้ วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รวมอายุและการประกาศบังคับใช้ หก ปี เจ็ด เดือน สิบสอง วัน ฉบับที่เจ็ด รัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง รวมอายุประกาศและบังคับใช้ เก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน ฉบับที่แปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รวมอายุประกาศและบังคับใช้ สาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน ฉบับที่เก้า รัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ หนึ่ง ปี เก้า เดือน ยี่สิบสอง วัน